สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของตัวนี้เลยครับ ไมโครโฟน Hollyland Lark A1 เป็นไมโครโฟนไร้สายที่มีน้ำหนักแค่ แปด กรัมเท่านั้นเองครับ คือเบามากๆ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่ก็ใช้ตัว Hollyland อยู่นะครับ คลิปเหน็บอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ตัว Lark A1 เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของ Lark A1
Tonight, our spirits will be climbing to a sky lit up with diamonds. When I make love to you tonight.
ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยความพิเศษอย่างที่บอกว่าเขามีน้ำหนักอยู่แค่ แปด กรัม เบามากๆครับเนี่ยตัวไมค์ตัวแค่นี้เองสามารถใช้งานได้ถึง เก้า ชั่วโมงครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง มี Equalizer สำหรับการปรับแต่งเสียงให้ด้วย แล้วก็เขามีตัว Reverb นะฮะซึ่งอันเนี้ยพี่ใหญ่ว่าสายร้องเพลงน่าจะชอบ เพราะว่าการใส่ Reverb เนี่ยก็จะทำให้เสียงของเราดูมีมิติมากขึ้นนะครับมี Reverb มาให้เลือกถึง สาม ระดับด้วยกัน ตัวไมโครโฟนจริงๆแล้วก็จะมีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือจะเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็เป็นสีขาวครับ ซึ่งในชุดที่วางจำหน่ายเนี่ยเขาจะมาถึง สาม แบบนะครับ สาม แบบมีอะไรบ้างครับ ก็จะเป็น Mini Duo ตัวนี้ก็คือจะมีไมโครโฟน สอง ตัว แล้วก็มีตัว Charging Hub มาให้นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยดีงามมากๆ ก็คืออยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัวที่เป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็ถ้าใครที่ใช้กับ iPhone ที่เป็น Lightning เนี่ยราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คือเรียกว่าได้สเปคไมค์ในระดับแบบนี้เนี่ยกับราคาค่าตัวพันนิดๆพี่ใหญ่ถือว่าคุ้มมากๆ ชุดต่อมาก็จะเป็นชุดที่พี่ใหญ่ถืออยู่ก็คือเป็นชุด Duo อันเนี้ยก็จะมีเป็นกล่องชาร์จแบตเตอรี่มาแทนตัว hub ชาร์จเฉยๆนะครับแล้วก็เป็นกล่องเก็บด้วย ราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับและชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดใหญ่ของเขาก็คือจะมีเป็นตัวรับสัญญาณ สอง ตัว คือเป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็ Lightning นะครับ ตัวกล่องก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ราคาค่าตัวของเขาก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณของเขาเองเนี่ยต้องบอกว่าเล็กและก็เบาสุดๆครับเนี่ยขนาดของเขาคือแค่นี้จริงๆ น้ำหนักของเขาจะอยู่แค่ ห้าจุดเก้า กรัมครับ ซึ่งข้อดีของการที่ตัวรับสัญญาณน้ำหนักเบามากๆเนี่ยก็คือเวลาที่เราจะเอาไปใส่ gimbal บางครั้งเราใช้มือถือเกาะกับ gimbal เราก็สามารถที่จะเสียบเจ้าตัวรับสัญญาณไมโครโฟนตัวนี้เข้าไปได้โดยที่เราไม่ต้อง balance น้ำหนักใหม่เลยนะฮะถือว่าสะดวกมากๆ แล้วก็การใช้งานของเขาเองเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เสียบตัว ยู เอส บี ซี ตัวนี้เข้าไปกับโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตของเราก็สามารถใช้งานได้แล้ว ที่ด้านข้างของเขาตรงนี้เองเนี่ยจะมีเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ครับ ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราพร้อมกับการใช้งานไมโครโฟนได้ เวลาที่เราจะไลฟ์ยาวๆ หรือว่า record ยาวๆ ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไร จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว Lark A1 เนี่ยนะฮะเขาสามารถใช้งานกับอุปกรณ์ได้หลากหลายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต มือถือกล้อง Action Cam หรืออย่างตอนนี้ที่พี่ใหญ่ใช้ Record อยู่ก็คือจะเป็นตัว Pocket สาม นะฮะ DJI Pocket สาม เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย แค่เสียบตัวรับสัญญาณเข้าไปที่พอร์ต ยู เอส บี-C ของเขาครับ อันนี้มาลองใช้งานกับตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ห้า นะครับ ให้ดูว่าเวลาที่เราใช้งานบนถนนแบบนี้กับตัวไมค์ hollyland lark A1 เนี่ยคุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ยังไม่เปิด Noise Reduction นะครับ ก็อ่ะเสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอ่ะลองหยุดก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวพี่ใหญ่ลองเปิดเป็น Noise Reduction ให้นะครับ ว่าคุณภาพเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวขอสวิตช์ก่อน <laughs> อ่ะตอนนี้เป็น noise reduction แล้วนะครับ ลองดูอีกรอบว่าเวลาที่วิ่งอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมีลมเข้ามาปะทะอยู่ตลอดเวลานะครับ ให้ดูว่าเสียงตอนนี้เปิดกับปิด noise reduction แตกต่างกันยังไงนะฮะ ก็ถนนค่อนข้างรถเยอะอยู่เหมือนกันนะพอดีวันนี้เองเนี่ยเอ่อเอารถไปซ่อมนะฮะ แล้วก็จะไปรับรถที่ซ่อมเอาไว้ก็เลยขี่สกูตเตอร์มาแทนนะครับ ลองฟังดูครับว่าเสียงจากตัวไมค์ hollyland lark A1 ตอนที่เปิด Noise Reduction เสียงออกมาเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้มาลองทดสอบตัวไมโครโฟน hollyland lark A1 ให้ดูนะครับว่าคุณภาพของเสียงเวลาที่เราเอามาใช้งานเนี่ยยืนอยู่ข้างถนนแบบนี้ซึ่งเสียงรบกวนนี่เยอะมาก ให้คุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้พี่ใหญ่ยังไม่ได้เปิดตัว noise cancelling นะครับหรือว่าตัวตัดสัญญาณรบกวนอ่ะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าเราเปิดตัว noise cancelling ดูก่อนตอนนี้โอเคเปิดละนะครับ ก็ลองฟังเสียงดูว่ามีความแตกต่างกันไหมระหว่างเปิดกับปิด noise cancelling ครับ ตอนนี้เปิด noise cancelling อยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็เดี๋ยวปิด noise cancelling ครับอ่ะโอเค ตอนนี้ปิด noise cancelling แล้วนะครับ ลองฟังดูว่าคุณภาพเสียงแตกต่างกันไหมระหว่างปิดกับเปิด noise cancelling ครับ อันนี้มาลองเสียงแบบในอาคารบ้างนะครับ ว่าเวลาที่เราใช้ไมโครโฟนตัว hollyland lark A1 ในอาคารเนี่ยคุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงบ้าง ตัวกล้องที่พี่ใหญ่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัว DJI Osmo Pocket สาม นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่าเขามีพอร์ต ยู เอส บี อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเอาตัวรับสัญญาณของ hollyland lark A1 เนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวพอร์ต ยู เอส บี-C ของเขาได้เลยนะฮะพอเราเสียบเข้าไปแค่นี้ตัวไมโครโฟนของเราก็พร้อมที่จะทำงานแล้วสะดวกมากๆ แล้วก็ที่ชอบก็คือว่าตัวไมโครโฟนเองเนี่ยนะฮะนี่เล็กๆอันเนี้ยนะครับน้ำหนักเขาเบามากแล้วก็ติดแล้วคือเราสามารถติดเดินได้แบบตลอดทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกว่าไอ้ตัวไมโครโฟนตัวนี้มันถ่วงคอเสื้อหรือว่ามันเกะกะนะฮะก็ลองฟังคุณภาพเสียงดูครับว่าเวลาที่เราใช้ในอาคารแบบนี้เนี่ยเสียงของตัวไมโครโฟนออกมาเป็นยังไงบ้างครับ มาดูที่ตัวไมโครโฟนกันบ้างนะครับ ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินก็คือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้ครับ hollyland lark A1 อ่ะเคาะให้ดูว่าใช้เสียงจากตัวนี้อยู่จริงๆนะครับ ให้ลองดูว่าคุณภาพของเสียงออกมาเป็นยังไงบ้าง ในกรณีที่เราเอามาใช้งานในห้องแบบนี้นะครับ ตัวไมค์เองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขามีขนาดค่อนข้างเล็กครับ เบาสุดๆฮะน้ำหนักอยู่แค่ แปด กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะเป็นแม่เหล็กสำหรับการติดเสื้อ ซึ่งข้อดีก็คือว่าพอไมโครโฟนของเขามีน้ำหนักเบา ก็เลยไม่มีการลังเสื้อเนี่ยติดไปได้แบบสบายๆ คือเดินถ่ายทั้งวันได้โดยที่บางทีเองเนี่ยลืมไปด้วยซ้ำว่าตัวเองติดไมโครโฟนอยู่ รวมถึงเสื้อผ้าของอย่างพิธีกรผู้หญิงเองเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอก็คือว่าจะไม่มีจุดที่ให้ติดไมโครโฟนเท่าไหร่ หรือบางทีเองเนี่ยพอเป็นไมค์ตัวใหญ่หน่อยติดไปมันก็ห้อยไม่ค่อยสวย อันนี้เองเนี่ยก็หมดปัญหากับเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้ได้ครับ แถมเรื่องของขนาดที่เขาเล็กมากๆเนี่ยก็เลยทำให้การติดซ่อนไมค์เนี่ยทำได้สะดวกมากขึ้น ที่ตัวไมโครโฟนครับก็จะมีแค่ปุ่มเดียวเลย อันนี้ใช้งานได้ง่ายลดความสับสนในการใช้งานครับ เราไม่ต้องมานั่งงงว่าเอ๊ะปุ่มไหนหรือว่ากดยังไงอะไรแบบนี้ การใช้งานครับก็แค่กดปุ่มตัวนี้ค้างเอาไว้จะเป็นการปิดเปิดตัวไมค์แล้วก็ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการปิดเปิดระบบ noise cancelling ถ้าเรากดปุ่มนี้สองครั้งคลิกๆก็จะเป็นการมิวไมค์หรือว่าตัดเสียงไมค์นะครับแล้วก็ถ้าเรากดสามครั้งเนี่ยจะเป็นการ start หรือ stop record วิดีโอในกรณีที่เราใช้งานร่วมกับตัวแอปพลิเคชันกล้องในโทรศัพท์มือถือของเรา ซึ่งอันเนี้ยพี่ใหญ่ว่าสะดวกมากๆ เวลาที่ถ่ายเราก็ไม่ต้องคอยที่จะเอื้อมมือเพื่อที่จะไปกด start หรือกด stop record หรือบางทีเองเนี่ยเราอยู่ไกลจากตัวกล้องนะครับ ก็ไม่ต้องคอยวิ่งไปวิ่งมาเพื่อที่จะกดสั่ง Record บนโทรศัพท์มือถือ เราสามารถกดสั่งที่ตัวไมโครโฟนตัวนี้ได้เลย ในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆของตัวไมโครโฟนเนี่ยนะครับ จะบอกว่าอ่ะปุ่มเดียวตั้งอย่างอื่นได้ไหม วิธีการตั้งค่าอื่นๆเองเนี่ยเราจะตั้งค่าจากตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Lark Sound ซึ่งตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยมีให้โหลดฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ก็จะมีให้ตั้งค่าเลยครับ เวลาที่เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกให้เลือกครับว่าเราจะตั้งเสียงไมค์เป็นดังค่อยแค่ไหน อย่างที่สองก็คือเราเลือกต่อมาว่า ตัวไมค์เองเนี่ยจะบันทึกเสียงเป็นระบบโมโนหรือสเตอริโอ คือถ้าเป็นโมโนสองไมค์เนี่ยก็จะรวมเสียงเป็นเส้นเสียงเดียวกัน แต่ถ้าเป็นสเตอริโอก็จะแยกไมค์เป็นสองตัว ก็คือไมค์หนึ่งตัวก็จะเป็นเส้นเสียงหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเส้นเสียงทางซ้ายหรือทางขวา ส่วนไมค์อีกตัวก็จะเป็นอีกเส้นเสียงหนึ่ง เอาไว้ในกรณีที่เราต้องการไป mix เสียงทีหลังนะครับ ก็สามารถเลือกได้ นอกจากนั้นเขายังมี Equalizer ให้เลือก ก็เลือกตั้งค่า Equalizer ได้ แล้วก็อันหนึ่งที่พี่ใหญ่ว่าเขาเจ๋งมากๆ ก็คือเรื่องของการตั้งค่า Reverb ครับ ซึ่งตัว Reverb เองเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการเพิ่มเสียงก้อง ช่วยให้เสียงของเราเนี่ยดูมีความไพเราะนะครับ มีมิติมากขึ้น โดยเฉพาะตอนที่เราร้องเพลงนะ มันจะมีเขาเรียกแบบ room tone เข้ามานะครับ เทียบง่ายๆเนี่ยเหมือนกับเวลาที่เราร้องเพลงในห้องน้ำมีใครเคยร้องเพลงในห้องน้ำบ้าง ร้องเพลงในห้องน้ำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเสียงของเราเนี่ยมันมีความเพราะมากขึ้น เพราะว่ามันมีการสะท้อนของเสียงก็คือมี reverb นี่แหละ ซึ่งปกติครับตัว reverb เองเนี่ยมันจะมีอยู่ในเฉพาะอุปกรณ์หรือว่าโปรแกรมทำเสียงที่ค่อนข้างเป็นมืออาชีพ แต่ว่าไมโครโฟนตัวนี้พันกว่าบาทมี reverb มาให้เลย ซึ่งตรงนี้เจ๋งมากๆ ใครที่เป็นสายร้องเพลงนะ พี่ใหญ่ว่าเจ้าตัวนี้น่าจะถูกใจกัน การตั้งค่าอันต่อมาครับก็คือ Mic Identification ตัวนี้จะช่วยให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้น เพราะว่าตัวไฟเองเนี่ยเวลาที่เราเปิดตัวไมค์นะครับ โดยปกติเนี่ยไฟมันจะเป็นสีน้ำเงินทั้งสองตัว ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนคือไมค์หนึ่งไมค์สองแต่ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้ครับ ไมค์ตัวที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นไฟสีม่วง แล้วก็ไมค์ตัวที่สองก็จะเป็นไฟสีเหลือง ก็จะทำให้การแยกตัวไมโครโฟนเนี่ยสะดวกมากขึ้นครับ เวลาจะหยิบไมค์ส่งเราก็จะรู้ว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์หนึ่งหรือไมค์สองแต่อันนี้คอมเมนต์นิดหนึ่งว่าถ้าเราเปิด noise cancelling นะครับ ไมค์ทั้งสองตัวเนี่ยไฟจะกลับไปเป็นสีเขียวเหมือนเดิม ก็เอาเป็นว่าปิด noise cancelling ก่อนกดทีหนึ่งปิด noise cancelling ก่อน แล้วก็ดูว่าไฟเป็นสีอะไร แล้วค่อยเปิด noise cancelling ถัดมาเองเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะเปิดตัวไมโครโฟนเนี่ยค้างเอาไว้ตลอดเวลา หรือว่าจะให้เขาปิดเองในเวลา สิบห้า นาที ก็เลือกได้ครับเผื่อเราอยากจะประหยัดแบตเตอรี่และอันสุดท้ายครับก็คือเราสามารถสั่งปิดเปิดไฟบนตัวไมโครโฟนของเราได้กรณีที่เราอยากจะซ่อนไมโครโฟน ไม่ให้ไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นจุดเด่นนะครับก็สั่งปิดไฟที่ตัวไมโครโฟนไปได้ จากที่ได้ลองใช้งานตัว Hollyland Lark A1 จริงๆเนี่ยนะครับพี่ใหญ่ว่าเขาเป็นไมโครโฟนราคาไม่แพง คือเรียกว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าตัวสุดๆนะครับเริ่มต้นเนี่ยพันกว่าบาท เป็นไมค์ตัวเล็กเบาใช้งานง่ายพกง่าย แล้วก็การใช้งานไม่ซับซ้อนครับ คือเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าเราตั้งค่าไมค์ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะ เราแค่เสียบตัวรับสัญญาณเข้าไปที่อุปกรณ์ของเรา ก็สามารถใช้งานได้แล้ว แถมอุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกับตัวไมโครโฟนตัวนี้ได้เนี่ยก็ยืดหยุ่นมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์มือถือเป็นแท็บเล็ตเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นโน้ตบุ๊ก เป็นกล้อง Action Cam หรืออย่างที่บอกครับว่าตอนนี้พี่ใหญ่ใช้ตัว DJI Osmo Pocket สาม อยู่ก็สามารถบันทึกเสียงได้ การใช้งานนะครับ เรื่องของคุณภาพของเสียงก็บันทึกออกมาเป็น สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิตครับ ก็เรียกว่าเป็นระดับการใช้งานจริงจังทำคอนเทนต์คุณภาพดีๆได้ ในเรื่องของตัวระบบของตัวไมค์เองเนี่ยเขามีเป็น Auto Limit Clip Protection ให้ด้วยป้องกันเสียงแตกครับ เวลาที่ เราบันทึกเสียงแล้วเกิดเสียงที่เราบันทึกเนี่ยมันดังเกินไปนะครับ ปกติเนี่ยไมค์มันก็จะเสียงแตก แต่ว่าอันเนี้ยเขามีระบบฟังก์ชันตัวนี้เข้ามาช่วยป้องกันเรื่องของเสียงแตกให้เราได้ ในเรื่องของระยะทางบ้างนะครับ ตัวไมโครโฟนเนี่ยตามสเปคเขาบอกว่าใช้งานได้ไกลสุดถึง สองร้อย เมตรนะครับ เทียบกับราคาค่าตัวของไมโครโฟน ราคาพันกว่าบาทให้มาขนาดนี้เนี่ย พี่ใหญ่ว่าใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนไร้สายอยู่ ตัดสินใจได้ไม่ยากครับ กับตัว hollyland lark A1 ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ